Hello everybody. Today English time with Miss Peter and Miss Cloud.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูแพรวและครูพีต้านะคะ จะมาพาเด็กๆเรียนรู้คำศัพท์และเล่นเกมไปพร้อมๆกันค่ะ
So, we are gonna have fun together with the word search puzzles. Are you ready? Yes!
Yes!
Okay, let's see how to play the game. Mm, what is the word search puzzle, Miss Cloud?
ค่ะ และเกมที่คุณครูเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็คือเกมปริศนาค้นหาคำศัพท์ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเรียนรู้ และเล่นเกมไปพร้อมๆกันเลยค่ะคุณพีต้า
Let's have a look. First of all, start with ant. A N T ant. มด
เอาละค่ะนักเรียน เรามาค้นหาคำศัพท์กันนะคะคำว่ามดภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้างนะ
A N T ant มด
ลองหาดูนะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย หาเจอไหมคะ ตรงไหนคะ ตรงไหน อ่า ตรงนี้นี่เอง เก่งมากๆเลยค่ะ ไปข้อต่อไปนะคะ
Bat B A T bat ค้างคาว
คำว่าค้างคาวภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้างนะ
B A T bat
ค้นหาดูนะคะ
ค้างคาว
อยู่ตรงไหนเอ่ย ว้าว เก่งมากเลยค่ะ ไปข้อต่อไปเลยนะคะ
Dog D O G dog สุนัข
คำว่าสุนัขภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้าง
O G dog
อยู่ตรงไหนคะ
สุนัข
ลองค้นหาดู อยู่ตรงนี้นี่เอง เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน
The last one is egg. E G G egg ไข่
ข้อสุดท้าย คำว่าไข่ภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้างนะ
E G G egg ไข่ เจอไหมคะ
อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนคะ ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
See you next time.
บ๊ายบาย
Goodbye.